สบายดีพี่น้องสิพามุทิตาเลาะบ้าน สิพามุทิตาเลาะบ้าน ปะให้อีเมอุ้มให้อีเมอุ้มเฮาสิถ่ายคลิปมันไปนำทาง เด้อลูกมาถ่ายแน่แนวหลินเด้ หลินยังบ่ได้อาบบ่แม่ เอาแนวหลินก่อน โอ้ยไปปะแหละ ไปปะแม่แล้วโอ้ยแดดแดดแดดเอาผ้าปกหัวแน่ ย่างมาทางห่มพี่ที่แลแม่ใหญ่ก็โซ่รถอยู่ ทำจ้องนะบ่ถือเข้ามานะพี่แม่ย่างมาเบื้องบนห่มพี่แม่
ย่างโอ้ไม่ได้เลยโอ้เขาบ่ เขาตำแล้วก็ตายสโลละว่า
แดดแดดลูกแดด ย่างมาเบื้องนี่ ไปหลักจ้องเออทีอีกก่อน
ตำตายสโลละว่า
กวดแม่ใหญ่กวดเข้าไปเจ๊นี่บ่อยู่เฮือนอยู่ซ่านดอกเอาแม่เอาจ้องนี่อะ
ทอนก็บ่อยู่แม่ทอน
อะ
แม่ทอนบ่อยู่แม่ทอน
นี่เขาจะเปิดเพลงแล้วนี่
ผัก
ข้างร้านหรือข้างแม่ใหญ่จ้องนะ <laughs> มาฮอดเลยพี่น้องเอ้ยแหวะซาแพงหน่อยหนึ่งหากบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปดอก แหวะเฮิงเติบ
มันยังเลยนี่ ฮะ
มาเลาะบ้านเลาะเมืองผู้ดิ้นอยู่เดียวเดียวอยู่
อืม เฮ้ยไม่สิเอาได้ได้ได้เฮามันปวดมันที่เฮานะอุ้ม
ปวดเบิดแขน ปานั่นให้อีแม่อุ้มมื้ออื่นสิเอาเจียเข้ามานำ
ให้รถก็ม่วน มือ
เจียก็ได้ใส่เธอเดียวขาดแหละ
แม่
อัน
ของถือตัวมันบอดี
มึงว่าน่ะขึ้นเลี้ยวหาแนวลิ้นมึงดูน่ะหัว
เออพี่พี่นลินมอนี่ นี่ลูกนี่อะ มาเบิ่งสิปูแพรให้ก่อน
ลิ้นแล้วก็บ่ลิ้นแล้ว เบื่อลิ้นแล้วก็ปูแพ้แล้วเมบลงเอา ให้สิอุ้มไว้แท้
โตเด้
บ่ครึ่ง บ่เบิ่งหกเจ็ดโล
มันแหม่บ่ลูก
เจ็ดโลปลายสอดแปดอีบ่เฮิงกับแปดแล้วนี่
อีร้อยสิแหม่ มันสิแหม่เพิ่งมันได้วะ
ของกินขำแม่บ่เฮิงนะ
เอาแม่บ่
เอาไปลงไปลินลินแน่
เออไปหลิงกองดินทรายข้าเจ้าเด้อหะเด้อ
อย่าจะลินกองน้อยจะลินกองน้อยหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ยพามาเราบ้าคือว่านั่งร่วมกันแซ่บๆหันไปใส่
แม่ก็เมื่อว่าเจ็บท้องหน่อยเด้อว่าซั่น เอาเมื่อ
เขาอัน แม่แม่นี่กับแม่น้องเทนเขามาจอบอันซะแพง เขานั่งลิ้นอยู่แหวนหันกาแม่แม่นี่อุ้มนะขโยงโค้งเค้งบ่ไหวบ่ไหวเอาไปเอาไปไป
ไผหุ่งก็บ่ไหวไผอันนั้นก็บ่ไหวแล้วเหนื่อย
เต้นอยู่อะ
แม่นี่ตาเขียวใส่อยู่อุ้มน้องนะ บอย บอยเอ้ย
อืม
อีบอยเอ้ย
จะได้ยินเสียงปากอ้ายเลยฮะ
หึไผเปิดเพลงวะเนี่ยคุ ไผ
นวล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 
นวลก้นไม่ใช่เหมือนนวลก้น
นวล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 
บ่หายไปตาสร้างไงเนาะผู้อยู่น้ำคู่มือนั่น ยิกขั้นอยู่ก็ยังบ่หายพี่น้องเอ้ย มันเป็นตาสร้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืมจำก็ <laughs> ตะหมากตะหมาก
โอ้ยมือน่ะตามมามันก็เจ็บแล้วว่ะอันนั้นมันตีใส่กันนั่นน่ะ
ตะหมากอืมตะหมาก
เออไออีก
เอา เอาตัวของนั่นตัวของน่ะมักลิ้นนะเออตัวเป็นบ่วงนี่มักจับนี่เออ เอา ไอออกออกมาคือเลยได้ <laughs> เออสิข้านบ่นะข้านบ่นะบ่ ข้านบ่ พาเลาะบ้านคันอยู่บ้านนะคันอยู่หน้าน่ะอยู่แต่สองคน
นั่น เป็นนั่นนอนแข้งปวดมาได้ให้
อืม
ไม่รู้ว่าอาหารเด็กขวบมา
วอย มุทิตาเอ้ย มุทิตาเอ้ยยิ้ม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  ยิ้มยิ้มยิ้ม
เงียบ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 ด้วย
ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มมุทิตาเอ้ย
อ่ะสบายดีพี่อันอันสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีสบายดี สบายดีป้าลุงลูกสบายดีป้าลุงเอุ้ย
สบายดีป้าล ง
อืมอีว่าไปใส่ก็เอออีว่านั่งอยู่พุ่นเนาะลืม
อยู่นะคะ
<laughs>
จะอาบน้ำให้ลูกอยู่เนี่ยแต่ยังไม่ได้มา
อีร้อยในเมื่ออาบน้ำเธอเดียว มาเลยยามมื้อเช้ามันก็เย็นโพด
ที่อาบน้ำให้มันเด็กน้อย
อาบไม่ได้แม่เราอาบแต่บ้านมื้อซืน
อาบแต่มือมา
หาว่าโอ้ยหาว่าเห็นอีร้อยนี่อีแม่อาบเป็นเป็นสี่หามื้อ
หน่อยหามือ
หามื้อเป็นทิศผู้อีร้อยน่ะคือว่า ร้อยเอ้ย อีบอยเอ้ย
จะเอาแพรห่อไป
เราว่าเราเคยเราว่าลูกสองคนเราก็อาบให้เบิด
ถ้าอาบไปดูเขาตะกี้จะได้ให้เจ๊เขาบริหาร
อันนี้ลูกอะ
ก็อาบก็บอกอาบไอ้แพรพันเนี่ยก็มันก็อบกับไข่กับอะไรมันก็เขาผิวมัน
วอยเอ้ย
เขาบริหารล้างหน้า
มันบ่มีภูมิต้านทานบ่แม่
ท้องมันมันก็เบ่งท้องเล็กน้อยยังบางๆปอดมันหนักไปปอด น้ำมันจะซึมเขาได้ผิวหนังเล็กน้อยยังน้อย
น้ำปอดน้ำสะดือมาเนาะ
อาบให้คู่มือเห็นอ้ายเพิ่น
อืมอืมเห็นอายลิ้นนะจืดนะ
เออเห็นอ้ายเลยนี่คือใช่
จืดใช่ผู้
จะโง่มาเอาอย่างอีกลูกอ่ะ
ผู้ผู้
โบ เดี๋ยว
บัดนั่งอืมอืมอืม
โอ้ยกวดน้ำเป็นลมใส่
<laughs> ตุ้มเส้นหน้าผากมาเอ้ย อุ้ย คืองอบัดคานนี่เด้
เอออย่าเรียกที่ไหลอยู่แถวนั่นแหละ
อีร้อยสิดื้อขนาดนี้นะป้อโถ
บ่ได้ไล่ไผก่อน
อุ้มบ่ไหวดอกอย่าเรียบอย่าเรียบนอกก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยข่อยนี่ยังข่อยยังเมื่อยแห้งแล้วข่อยบ่บ่ไหวนะ
เราบ่ไหวแล้วอ่ะ
อย่าเรียกที่ไหล
เอออยู่ในรถมากันมันดื้อ
แถวนาเทียงนั่นแหละ
ขนาดอยู่ในรถนะยาเอาน้ำเบียกท่านรถนะก็เป็นรถตกเที่ยง <laughs> มันไป
ผูกไว้
มึงดูหาดีตึงออกมาโลดเลย
<laughs> หึน
มาดีดข่อยดังดีด
อีโว้
โอ้โหโห
ผู้
ย
น่า
ผู้ย
นี่แต่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยหายหนวกพระเจ้าว้าย ความกูแพงมึงนะกูลงกับโคก
รออย่าแหนลูกอย่าแหนพ่อพ่อเอ๊ะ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  หุ้ย มามาบ่ นอนน่ะยิบสัญญาณกับบ่เต็ม ไปล้างถ้วยสามใบแล้วมาคราวเดียวหายแล้ว
มือแล้วอันอยากดื้อคนดื้อในนี่แล้วบริโนอนแล้วมันอยากหลี
อืม
ไปล้างถ้วยสามใบเท่านั้นยาเอ้ย <laughs> มาน่ะ
เนี่ยนั่นแหละลูกอีนอนก็นอนน้อยเดียวน้อยเดียว
คิดเบิ่งเด็กน้อยสำนีปกติมันก็นอนแล้วว่าสองเถื่อสามเถื่ออันนี้อู้ย
อืม
ยิบสัญญาณกับบ่เต็มนอนน่ะ
กูนอนเฮิงก็เฮิง
อีร้อนน่ะบ่นอน
อันหูหูคือสิหมอนะอันนั้นนะ
อืม
อือฮึ
เป็นอะไร
จกหูไป จกหู
<laughs> มักและกับหูนะกับดังนะบ่ถือ
มาเงียงมาเงียงมา
<laughs> คันควักคิ้วให้นะโอ้ยถือใจคือยังนี่
อืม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 
พาของเฮียนนี่ไปใส่ลอย ขึ้นสวรรค์บ่ลอยขึ้นไปหาบักจ่อยบ่ขึ้นไปหาอีพ่อจ่อยบ่
ไปโหลดพนักไป
บักจ่อย <laughs> เว้าหยอกตามภาษาซุมเฮานี่แหละพี่น้องเอิ้นกันลิ้นเอิ้นกันหัว อืมอืมอืมตามภาษาหักแพงกันนี่แหละบักจ้อย
โตโตจมจมตะปะติดงดงอยู่
อีพ่อจ้อยเอ้ยเต้นอยู่ดงดงคิงเด้ เออเออ ลูกไผวะ ลูกหมาตัวใดวะ
ลูกนอนแน่เผยว่า
ฮะ ลูกหมาตัวใดวะ หมาตัวใดอืออือจกปากนะแล้วลูกหมาตัวใด ลูกหมายังลูก
อื ม
อุ้ยลูกหมาเอ้ย
โอ้ อืม
อ๋อ
อืม
ลูกหมาตัวใดลูกหมาตัวนั่งอยู่นี่บ่ฮะ
อืมตามหมาค่ะ
ตะหมาก
เออเอาตาม ตามลงไปตามแล้วก็เที่ยวเออ
ลูกอีหมาตัวใดวะฮะ
กูหึงกู กูหึงกูขั้นแขวกูน่ะ
ดินต่อ ไพ่มาเปิดเพลงอยู่วะลอยเอ้ย
โอ้ คอยรถ
ลอยเอ้ยเพิ่นบ่เคยเข้ามาบ้านนี่เพิ่นเคยแต่อยู่โคกอยู่ป่าเข้ามาบ้านนี้เพิ่นเพิ่นจืนเอ้ยเพิ่นจืน
ว่า โอ้ยอยู่ใช้กับอันเก่าอยู่หน้ากับอันเก่าเลยพวกคนมันใหญ่พอเต้นได้เลยเต้นเลยนี่
โอ้โห
สิเห็นอะไรไผสิเอาได้
มันยังเหมือนตาย
อันนี้นะโอ๊ยมาเอารถเราจอยเอ้ย
แน่ อืมอืมบ่ได้ถือค่ากล้องมาเลยบ่ได้ตั้งไว้ คันถือค่ากล้องมายังไงมันอืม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 
เห็น
เห็นได้นะ
อืมเห็นอึ้งกับบักเดียวนะไอ้ลีได้กับบักเดียวนั่นอันจ้าเอซื่อๆนี่ก็สิตายเลยได้ยินแต่เสียงยังบ่ได้เห็นอ้ายซ้ำได้ยินแต่เสียงอ้ายจ้าเอนี่ก็ สิเป็นสิตายเลยหัวกิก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 แท้
เดี๋ยวเอิ้นใช่น้องดูเดียว
อืม
ๆเดี๋ยวเอิ้นซะน้องนะ อีบอย มาหยอกน้องทำไมมาจ้าเอน้องมาจ้าเอน้องมึงดู
เด้เด้ร้อยมุม
ผู้ผู้อีวอยพุ่น
อืมอืมอัน
เขาเอิ้นอีวอยพุ่นให้ยังบ่
มือซ่านี่แม่ร้อยร้อยอายไปลิ่นก็เด้อร้อยเด้ออืมมาบอกน้อง วอยวอยอายไปลิ่นวอยอย่าหายเด้อ ปกตินี่อีร้อยพี่น้องมาเดียวเอิ้นบ่แจ้งอีวอยอีวอย
อย่าอย่าตาเอมันด้วยฮะ
เดี๋ยวมามาเจ๊น้องดูค่ะเอิ้นน้องดูเอิ้นน้องไอ้ไหม
ตาเอด้วย
โอ้ยเพิ่นบ่แพงน้องเด้อเสียน้องให้คนเด้อ
อีวอยเด้อ ข่อยบ่ได้ให้เอามือเด้อคันบ่มาจะออกให้นี่เด้อ
เพิ่นบ่เออ บ่หยอกน้องอยู่นั่นมันยังเหมือนนั่นนี่ให้น้องอยู่นั่นมันยังเหมือนนั่นนี่ มาหยอกน้องมึงดูลูก
ข่อยเอามืออะไร
มาเอิ้นอีวอยดูมาเอิ้นอีวอยดูอีวอยใช่อีวอยเด้ เดี๋ยว
ต้องเมื่อเด้อวอย
เออเอออีวอยบ่เมื่ออีวอยบ่เมื่อ
ต้องเมื่อน้ำมันเด้อวอย
อ้ายก็คือจามวะ
นำได้นี่ อีวอยบ่เมื่อนำได้นี่ลูก
ป้าตกขี้ดินเขา จะไปได้ลำบากนี่
อืมดินไฟ
อ้ายนะอ้ายนะขี้ดินอ้ายนะ
อ้ายนี่ขี้ไส้เขาปากเขาดังนะฮัมอย่าไปลิ้นขี้ไส้เพิ่นลูก
ประเดี๋ยวจะบอกว่า
จะเออีวอยดู
บาดบ่อยากอันนั้นก็เบิ่งดูบ่ได้สนติดลิ้นมาบ้านแล้วติดลิ้นเลี้ยวหายังเฮ้ย
จะเป็น เป็นเลี้ยวหา
บ่เฮ้ย
เป็นเลี้ยว
วอย
เป็นเลี้ยวลงทุน
ปล่อยมันลงแล้วนะหญ้าจะเมื่อยก็ปล่อยมันลงโลดให้มันเหมบนี่ นี่อ้าวอ้าวนี่อ้าวเต้นอยู่ดึงดึงผู้ อุ้ยผู้ผู้ผู้คนพี่สร้างเป็นแนวนี้ ปล่อยมันลงไงปล่อยแล้วลงหัวงอนๆแล้วนะเบิ่งมากอกใส่หัวเบิ่ง <laughs>
กอกใส่กัน
มากอกมากอกใส่ด้วยหัวงอนๆนะ
มากอกเขาใส่หัวงอนเอาเอาแม่ลงลูก
มากอกใส่หัวงอนๆนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งกอกโลดนี่กอกโลดนี่เบิ้ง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 
แม่ลงลูก
มากอกใส่หัวงอนๆมันนะ
เอาลิ้นมาเลย
ลิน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 อู้มา
ที่พะโย
มันอยากเล่นที่แนวเก่า
เลาะบ้าน โอ้ข่อยก็อยากไปใหม่ได้เลยเลยเนาะฮันดีผู้ตาหมากตาหมาก
อืม โอ้ปิ่นหายังแล้วน่ะ
ตาหมาก ปิ่นนั่นปิ่นหอบกระโตเลยได้ปิ่นน่ะ คุณเน่คุณเน่ อูบย่างมานี่ก็จะสิบไหวแล้วอูบนะข้าวเดียวเท่านั้นก็มาว่าโว้ยเศร้าเด้อสัน อืมอืมอืม
เห็ดหยังเนี่ยนะเห็ดหยังเนี่ยมันเจอ มันจะเห็ดหยังเนี่ยมันเจอ
มันมันหยอกมันหยอกมันเห็นเสียกล่องพอมันนะหยาทั่วพอมันนะมันก็เอียงขางลงแล้วก็ยื่นตัวไปหาโทรศัพท์ มาเบิ่งมากอกเคาะหัวก็เด้อหัวงอนๆนี่เด้อเบิ่งเบิ่งเคาะเคาะนี่เด้อก๊อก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 มันสุกแล้วบ่บักโม่นี่เบิ่ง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 
ก็ยัง
มันสุกแล้วบ่บักโม่นี่ก๊อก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 
เมื่อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่โลดสั่นโทษโทษค่ะวัดเมื่อ กินกับข้าว